ไม่อยากอยู่กับผู้แนะนำคนเดิม อยากอยู่กับผู้แนะนำคนใหม่ ต่อให้เป็น วี ไอ พี Member แล้ว เราก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ มีลูกเพจนะคะ สอบถามมาใน inbox นะคะ ถามว่าถ้าวันนี้เราอะค่ะ อยากที่จะสมัครแอปพลิเคชัน Youpik กับคนใหม่ เพราะว่าเราอะไม่อยากสมัครกับคนเดิมแล้ว แต่ว่าเราอะเป็น วี ไอ พี Member ไปแล้ว เราเปลี่ยนได้หรือเปล่า คำตอบนะคะ เปลี่ยนได้ค่ะ แนะนำให้คนมาซื้อสินค้าได้นะคะ เราเป็น วี ไอ พี Member เราก็จะได้คอมมิชชั่นตามที่ Youpik เขียนไว้อย่างชัดเจนบนรูปภาพนั้นเลยค่ะ และถ้าเกิดเรานะคะ ให้ความรู้ให้ข้อมูลใคร คนมาสมัครตามเราเป็น วี ไอ พี Member ใช่ไหมคะ เราก็จะได้คอมมิชชั่นจากบริษัท Youpik ให้เราค่ะ เพราะว่าคนที่เขามาสมัครเป็น วี ไอ พี Member เขาซื้อสินค้าในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่เราก็จะได้คอมมิชชั่นจากการที่เราแนะนำให้เขาซื้อสินค้า วี ไอ พี การที่เราแนะนำให้เขาซื้อสินค้า วี ไอ พี นี้เองนะคะ เราก็จะได้คอมมิชชั่นจากค่าสินค้าที่เขาซื้อในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรานะคะก็จะได้อยู่ที่ประมาณนะคะ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้อยากอยู่กับใครคนเดิม เราเปลี่ยนได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แอปพลิเคชัน Youpik นะคะ แอปพลิเคชันน้องใหม่สำหรับช้อปปิ้งออนไลน์ สนุกมากๆ ได้เงินคืนด้วย ลองเล่นดูนะคะ สาระดีๆสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์นะคะ Happy Time Market ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด See First ด้วยนะคะ